นักเรียนมัธยมใช้ iPhone รุ่นอะไรดีคะพี่แนะนำหนูหน่อย หลายๆ คนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าวัยมัธยมเนี่ยใช้ iPhone รุ่นอะไรดี ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่น iPhone 13 เลย ให้มาดูตัวดีไซน์กันก่อนค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ที่ iPhone ทำกล้องแนวทะแยงออกมานะคะ บอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยเก๋มากๆ ยิ่งตอนที่เปิดตัวออกมาใหม่ๆนะคะ ทุกคนกล้องแนวทะแยงแบบนี้ก็คือมันน่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆ ยิ่งถ้าเป็นสีชมพูสีขาวนะคะโอ้โหโดนใจวัยรุ่นเลยค่ะ มาดูในเรื่องของชิปกับตัว 5G นะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยปรับมาให้ดีขึ้นจาก iPhone 12 เยอะมากๆเลยนะคะ เสถียรแล้วก็สามารถใช้งานได้อีกนานสุดๆเลย ส่วน iOS เนี่ยก็สามารถอัปเดตได้อีกหลายปีเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเปิดผ่อนกับ Salmon Phone ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อสดผ่อนไปใช้ไปผ่อนครบรับของวางดาวรับเครื่องก็มีให้เลือกค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่วันละ 50 บาท สามารถผ่อนเป็นรายวันรายเดือนรายสัปดาห์ตามใจเลย
สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์